ด้วยนะคะ โดยเฉพาะในส่วนที่เกี่ยวข้องกับโควิด -19 ที่ก็กลายเป็นกิจวัตรแทบจะประจำวันไปแล้วบางทีเราต้องทำการสวอปเองหรือว่าตรวจเอง บางท่านบอกว่าอุ๊ยรอดมาตลอดตรวจถูกหรือไม่นะคะก็ต้องมา
เกิดมาหางกุด ประเทศไทยนะเนี่ย
ประมาณนี้นะครับ
ค่ะ อันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งแต่เชื่อว่าแขกผู้มีเกียรติทุกท่านจินตนาการภาพตามที่ท่านอธิบดีเล่าเมื่อครู่นี้แล้วนะคะ อยากมาแล้วเป็นงานที่อยากจะเรียนเชิญให้มา เพราะว่าเราผนวกเรื่องของความเชื่อความศรัทธา
เนิ่นนานนะครับ เพราะฉะนั้นสัตว์น้ำก็มีพลังของเขาเองที่จะสร้างความศรัทธาความเชื่อและก็เสริมโชคลาภต่างๆให้ได้นะครับ วันนี้เรามีไฮไลท์ที่จะนำมาโชว์นะครับในงาน ประมงน้อมเกล้าแห่งนี้นะครับสโลแกนของงานก็คือช็อปเพลินดูปลามาหาหมอนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
ก็ทีนี้ดูปลาเนี่ยดูอะไรบ้างนะครับผมขออนุญาต
ค่ะ
ใช้เอกสารนิดนึงนะครับเพราะว่า
ได้เลยค่ะ
คือ รายละเอียดเยอะกลัวท่านจะพลาดนะครับ
ค่ะ
ในเรื่องของ ที่จะเป็นการแสดงสัตว์น้ำอยู่ 9 ไฮไลท์นะครับ 9 ไฮไลท์เนี่ย เราแบ่งเป็นประเภทนะครับว่าสัตว์น้ำที่ เลี้ยงแล้วหรือนำไปครอบครองแล้วเนี่ยจะเสริมบารมีนะครับเสริมบารมีก็คือปีนี้ปีขานนะครับปีขานปีเสือก็ว่าเสือดุ
ค่ะ
จริงๆใครได้ครอบครองเสือถือว่าจะสร้างอำนาจบารมีที่ยิ่งใหญ่นะครับ
อ๋อ
ปลาก็เช่นเดียวกันที่มีลายเสือที่เราจะมาโชว์ให้ท่านดูนะครับก็จะมีเรื่องปลาเสือตอลายเล็กนะครับปลาเสือตอปลาอลันดาลายเสือปลาเสือดำปลาเสือข้างลาย
ค่ะ
จะมาคุยกันแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะคะ อันนี้ก็มีทั้งออนไลน์ onsite วันที่ 2 กับวันที่ 9 ค่ะ แล้วก็นอกจากนั้นในโซนที่เป็นการจัดแสดงนะคะของศิริราชก็จะมีนิทรรศการหมอรังสีโรเรื่องเล่านะคะ ซึ่ง
หน้าคืออะไรเท้าทองนะคะ มาถึงส่วนกิจกรรมของทางด้านฝั่งโรบินสันนะคะ ด้านเซ็นทรัลแล้วก็รวมไปถึงสเปลทั้งหมดค่ะ นอกจากนี้เราก็ยังเตรียมที่จอด